โอ้ยสูงออกสูงก็ได้ เดี๋ยวอยู่ในกลุ่มก็นักแล้วเรา อยู่ในกลุ่มก็นักแล้วเราปะ แรงมาบริยู ถึงหัวเลย บอบอถึงหัวเลย สั่น สั่นเยอะหมดเลย คือตอนนั้น คือตอนนี้ต้องบอก อะไรก็ได้
นี่ละเอาแค่นี้ละเออตัวได้ก็ได้
ก็สวัสดีตอนบ่ายๆครับทุกคนก็อยู่กับช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand นะครับก็ตอนนี้ผมอยู่เซียงกงบางนานะครับ กำลังจะเดินทางไปพุทธมณฑลสายหนึ่งครับทุกคนก็งานเบาะนะครับวันนี้ทั้งหมด ห้าคันนะครับ วันนี้เป็นวันที่ วันที่สองครับทุกคนตอนนี้วันที่สามครับทุกที วันนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองแล้ว เดี๋ยววิ่งตามตูดกันไปครับห้าคันโอ้โหกระแทก น้ำท่วมทุกคนก็กำลังจะออกบ้านนาตาดนะครับ กระแทกเข้ายันสายพานนะ เมื่อเช้าผมมา โอ้โหทำไมรถติดจัง ร้อนมากครับ เดี๋ยวขออนุญาตโทรถามทีมงานก่อนครับว่าจะวิ่งเส้นไหนไปนะทุกคน ก็ไปทาง ราชมนตรีสิบนะครับลูกค้าเจ้าเดิมมาทุกคนงานเบาะเซียงกงบางนา ตามตัวตามก่อนแล้ววิ่งเส้นไหน ไอ้ขึ้นขึ้นเฉลิมแม่นบ่ โอเคเห็นรถติดติดไง อ่ะ อ๋อโอเคโอเค ว้าวเห็นรถติดไง รถติดมากทุกคนต้องหาวิธีเข้าทางหลักก่อนนะ เข้าตรงไหนได้ เขาไปเข้าตรงไหนกันนะ ผมจะตามเพื่อนทันไหมเนี่ยทำไมรถมันเยอะจัง ก็เป็นทีมงานเดียวกันทั้งหมดนะทุกคนห้าคัน โอ้นานๆจะมาวิ่งกับเขาทีผมลูกค้าจนได้ถามแล้ว <laughs> ลูกค้าบอกว่ารอบนี้พี่ต้องมานะลูกค้าบอก หลายเดือนมากครับไม่ได้มาวิ่งให้แก ปกติแกจะสั่งงานผ่านผมแต่ว่าผมก็จะ บอกอีกคนนึงนะครับแล้วก็หาจัดรถเข้ามาวิ่งเลย ก็เดี๋ยวไหลไปก่อนทุกคนรถติดมากครับ พ้นรถติดมาได้แล้วทุกคนก็จะไปขึ้นทางด่วนเฉลิมมหานครนะครับ ไปลงสาทร อีกสองคันหายไปไหน ถ่ายวิดีโอนะ ข้ามเนาะ ก็เดี๋ยว มาก่อนครับ เดี๋ยวไปรอถ่ายคลิปหน้าด่านนะทุกคน เสียดายมากอีกคันหนึ่งน่าจะแวะปั๊มครับเห็นแค่สามคัน สี่ครับผมมีคันหนึ่งเห็นเขาบอกว่าเข้าปั๊ม ถามพี่พรพี่พรบอกว่ารถเข้าปั๊มไปคันหนึ่ง อะไรของพี่เนี่ยพี่จะไปไหน เลนนั้นมันก็ขึ้นได้พี่เอ้ย <laughs> แกจะไปขึ้นเลนขวาซะงั้น เดี๋ยวเข้าเลนซ้ายครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เราต้องเลือก เลนที่ว่าเราจะจอดเลนซ้ายได้นะทุกคน หาตั้งก่อน ก็ค่าทางด่วนห้าสิบบาทนะครับ ครับ มีที่จอดไหมเนี่ย ขอมีที่จอดด้วยเถอะจะได้เก็บภาพบรรยากาศ ก็ขึ้นทางด่วนเฉลิมมหานครมาแล้วทุกคน ตั้งดิฟฟี่ใหม่กันครับ มันชอบ error นะครับ แบตเตอรี่ไม่ใช่แบตมากับรถ แล้วทีเนี้ยผมผมต้องตามเพื่อนให้ทันนะทีเนี้ย <laughs> ใครไลน์มาเนาะ ดูไลน์กัน งาน ขอนแก่นไปเชียงราย ผมกลัวมีด่านจังเลย ตรงที่ว่าลงทางด่วนไปทุกคนที่ว่าผมเคยพาทุกคน หลบรอบนั้นนะ โอ้ไม่มีครับวันนี้ลง รอดตัวไป มีแต่อยู่พระรามสาม ทำไงถึงจะตามเพื่อนทันละเราทีนี้ ก็จะวิ่งเฉลิม แล้วก็ไปเบี่ยงซ้ายไปทางดาวคะนองนะครับแล้วก็ไปตัดลงแยกถาทร ออกสะพานตากสิน น่าจะไปเข้าเพชรเกษมครับแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าสายหนึ่งอะไรประมาณนี้ทุกคน ต้องรอคนนำทางอีกทีครับผมไม่ได้นำทางรอบเนี้ยผมเก็บสตอรี่อย่างเดียว <laughs> สนุกมากครับเที่ยวนี้ วิ่งหลายๆคันอย่างเงี้ยสนุกผมบอกเลย ก็ผมกับพี่พรคันนิสสันเพิ่งรู้จักกันนะครับ แต่ก่อนไม่เคยรู้จักกันเลยนะครับ ก็แกมาชวนผมไปเป็นแอดมินกลุ่มคนรักลาลามูฟ ก็รู้จักกันผ่านโซเชียลนี่แหละ แล้วก็ ทีนี้งานมัน ต้องการรถหลายคันพอดีผมก็เลยเรียกแกมาวิ่งด้วยนะครับ ระดับประธานกลุ่มมาวิ่ง มาวิ่งกับผมอะ <laughs> ชวนประธานกลุ่มมาวิ่งด้วย สายครับ รถติดมากทุกคน ก็เดี๋ยวไหลไปเรื่อยครับเฉลิมไปเรื่อย ก็เบี่ยงตามป้ายถนนแจ้งวัฒนะถนนพระรามเก้านะครับทุกคน เขาไปนู่นก็หมดแล้วเขาทิ้งผมหมดแล้วทุกคน <laughs> ไปไหนกันหมดแล้วสองสามคัน ผมตามเพื่อนไม่ทันเลย ผมว่าแม็กผมดุ้งแน่เลยทุกคน เหมือนพวงมาลัยมันสั่นๆน่าใช่ ถ้าดุ้งนี่ซื้อใหม่เลยนะ <laughs> เดี๋ยวของบแม่บ้านซื้อใหม่เลยถ้าดุ้ง ขออนุญาตใช้ความเร็วหน่อยนะครับตามเพื่อนไม่ทัน ก็งานกลับเดี๋ยวดูก่อนครับเดี๋ยวมาหางานแอปกลับนะทุกคน กลับไปทั้งบ้านอีกสักตัวสี่ห้าร้อยก็โอเคแล้วครับ ไม่ต้องวิ่งให้หักโหมตัวเองมากนะครับแต่ว่าจังหวะได้ก็เอานะทุกคน อยู่ที่จังหวะด้วย ก็ลงตรง ถนนสาทรนะครับทางออก น สองขีดศูนย์สอง ก็ชิดขวาลงเหมือนเดิมนะทุกคน อย่าซ้ายนะ ว่าลงไปมันเป็นเลนเดียวนะครับ เนี่ยเห็นไหม อือหือ เห็นไฟเบรกรถแล้ว ท้อเลยน่าจะเยอะพอสมควรรถ เบาครับเบาเบาเดี๋ยวออกขวาเลยครับ มีจังหวะรีบออกเลยนะทุกคนเพราะลงมาเนี่ยเลนมันจะหายนะ เนี่ยเห็นไหม เราอยู่เลนขวามามาถึงนี่เราจะอยู่โอ้โหผมยิ่งหนักอยู่พี่เอ้ย พี่ก็จะแย่อย่างเดียวเลย ก็เลี้ยวขวาได้เอ้ยเลี้ยวซ้ายได้สองเลนนะครับ ก็ต่อแถวดีกว่าครับ เดี๋ยวเขาด่าหัวเอา ชึบ ก็เลี้ยวซ้ายออกไปทางสะพานตากสินนะทุกคน ปั๊บแล้วก็วิ่งราชพฤกษ์ต่อนะครับแล้วก็ไปลงเพชรเกษมประมาณนี้ ก็พรุ่งนี้ก็ยังไม่มีงานนะครับเดี๋ยวรอดูงานพรุ่งนี้ก่อนครับว่าเราจะได้ไปไหนกัน ก็ตามพี่พรทันแล้วทุกคน ประธานกลุ่มคนรักแล้วละมู อย่ามานะ ฉันเบียดนะ ขับรถไวกันมากบอกว่าวิ่งเรื่อยๆผมตามไม่ทันเลย ก็วิ่งราชพฤกษ์ไปตัด เข้านี่ทุกคน ตัดเข้าเพชรเกษมนะครับ อืมทำไมตรงนี้มันเหลืองๆวะ เสียวจังเลย คงไม่ใช่หรอกมั้ง ชอบตั้งด่านตรงลงไว้นี่ไปอ่ะทุกคน ลงคอสะพานนี้ไปอ่ะเนี่ยผมแอบก่อน ผมจะซุ่มอยู่หลัง อยู่หลังแก <laughs> ให้เขาเรียกแกแล้วผมจะออกหัวฟึบไปเลย มันเป็นแผน น่าจะวิ่งไม่ถึงครับน่าจะลงเพชรเกษมก่อนว่าด่านมันน่าจะตั้งเลย เพชรเกษมไปแล้วเลยทางแยกเบี่ยงลงเพชรเกษมไปหน่อยหนึ่ง ตรงร่มไม้อะจำได้ดีเลยตรงนั้นนะ รอบนั้นที่ว่าไปสายสองเกือบโดนอะ ก็ลงสองเอ้ยลงของเสร็จปั๊บก็จะไหลกลับไปแมคโครบางบอนทุกคนเดี๋ยวไปซุ่ม หางานแสมดำบางขุนเทียนกลับไปทางชลบุรีฉะเชิงเทรานะครับ อยากขนทิชชู่เปียกสักตันหนึ่งจังเลย นวดแหนบหน่อย รถเยอะครับมันก็เลยเหลือง รถมันเยอะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์มีงานวันศุกร์นะทุกคนวันเสาร์ว่าง โอ้อาทิตย์นี้ว่างเยอะมากครับยังไม่มีคิวงานเลย
อีกสามร้อยเมตรใช้ช่องทางที่สองจากขวา
มีงานวันศุกร์กับวันเสาร์
เพื่ออยู่บนถนนราชพฤกษ์
ก็เพิ่งมีสามเที่ยวนะครับงานนอกอาทิตย์นี้ ก็เดี๋ยวรอดูงานโกดังครับว่ามีไหม จะได้แวบไปวิ่งไหมโกดัง
ใช้ช่องทางที่สองจากขวา เพื่ออยู่บนถนนราชพฤกษ์
โอ้โห พี่ก็มาแบบไม่เกรงใจผมเลย
ขับต่อไปบนถนนราชพฤกษ์อีก แปดร้อย เมตร
ก็ข้างหน้าเบี่ยงลงตามป้ายเพชรเกษมนะครับบางแควงเวียนใหญ่นะทุกคน ก็ตอนนี้ผู้ติดตาม สี่ร้อย สี่ร้อยห้าท่านแล้วนะครับตอนนี้ก็ขอบคุณมากครับผม ใกล้จะถึงห้าร้อยแล้วทุกคน
อีก ห้าร้อย เมตร ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางลาดถนนเพชรเกษม
ก็เหลืออีก เจ็ดจุดสี่ กิโลเมตรครับถึงปลายทาง ก็ยกลงช่วยกันแป๊บเดียวครับห้าคัน โอ้โหไฟเขียวตั้งนานแล้วทุกคนดูดิ ชอบไหลมากัน แทนที่จะจอดไม่จอดนะฝั่งไฟแดงไหลมาก่อน
เดินทางต่อไปบนถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งอีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
คันนั้นมาแล้วครับคันที่ว่าไปเข้าปั๊มโอ้ขับรถอย่างไวอ่ะ กระแทกจังเลย เชื่อ เดี๋ยวยกไฟบอกเขาก่อนครับเดี๋ยวเขาจะออกมา หน้าหายเลยน่าจะออกมานะ เบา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  อือหือ ไม่ได้มานานแล้วก็ยังทำไม่เสร็จเลยทุกคนฝั่งเนี้ย หลายเดือนแล้วมั้งที่ผมไม่ได้พาทุกคนมาใช่ไหม ไม่เห็นคลิปลงหลายเดือนแล้วการเจ้าเนี้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ขยมดีจังเลย <laughs> ก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งซอยเก้านะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่พุทธมณฑลสายหนึ่งซอยเก้า
เหลืออีกสี่นาทีถึงแล้วทุกคน รถเริ่มติดแล้วทุกคนก็ตอนนี้เป็นโรงเรียนนะครับ ถึงกันแล้วถึงกี่โมงเนี่ย บ่ายสามน่าจะเสร็จประมาณเกือบสี่โมงเย็นครับ ก็เดี๋ยวหางานกลับอีกสักงานทุกคน เผื่อฟุก อือหือ พี่ขยับเข้าไปอีกหน่อย โอ้โหรถไปไม่ได้ ครบตามระบบหนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้ ไม่ได้มานานเลยเกียร์ไปเก็บโกดังข้างในเหรอทุกคน เกียร์ไม่ได้เก็บนี่แล้วอ่ะ สุดจ้าทำโกดังใหม่เรียบร้อย เออไม่ได้มานานเลย เดี๋ยวขอจอดนี่ก่อนแล้วกันถ้างั้นนะ ก็เดี๋ยวขอตัวของไปลงให้ลูกค้าก่อนทุกคนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ